ห้ามพลาดกระบะแคปเกียร์ออโต้คันนี้ตัวเตี้ยนะครับ เปิดให้ดูทุกจุดเลยนะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมหมดเลยนี่แผ่นเพจอยู่ครบเสร็จสำเนาเอกสารทุกอย่างตรงนะรถมือเดียวนะครับประวัติศูนย์ สันคมด้านข้างสภาพใหม่กริบใครหาอยู่นะครับคันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดรถเดิมๆสภาพที่สวยกระบะแคปเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับรถเดิมมือเดียวสภาพนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดครับราคาเบาๆผ่อน 7,000 กว่าบาทเท่านั้นด้านในใหม่เอี่ยมกริบนะครับเกียร์ออโต้ครับขับง่ายใช้งานสะดวกออปชั่นให้มาครบๆแบบนี้บอกเลยห้ามพลาดครับ สวัสดีครับพบกับเป้อีกแล้วครับวันนี้อยู่กันกับตัวกระบะแคปเตี้ยเกียร์ออโต้ครับน็อตไม่มีขยับสักตัวสภาพใหม่ๆนะครับคันนี้เป็นตัวกระบะแคปตัวเตี้ยราคาผ่อนแค่ 7,000 กว่าบาทนะครับราคา 400,000 ต้นๆนะครับซื้อสดซื้อผ่อนได้สนใจนะครับออกรถโทรหาไปเลยทุกจังหวัดซื้อได้นะครับวันนี้เอาตัวซื้อรถสวยรถเดิมมาให้ดูน็อตไม่มีขยับบอกเลยห้ามพลาดครับจัดให้แล้วตัวนี้บอกเลยว่ารถเดิมสภาพสวยเกรด A พรีเมียมครับเป็นกระบะเดิมมือเดียวนะรถมือเดียวมีเล่มประวัติศูนย์ครับ รีโว 2.4 ดีเซลนะครับเครื่องเดิมสภาพเดิมฝากระโปรงเปิดให้ดูแล้วนี่เดิมๆเลยนะครับน็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับเครื่องเดิมหัวน็อตเดิมโรงงานทั้งหมดนี่เดิมตาปงตาปั๊มอยู่ครบ นะก็ให้ดูทุกจุดนะไม่มีหมกเม็ดนะครับเคลียร์เลยทุกจุดนะสภาพรถต้องเดิมต้องสวยแบบที่เป้บอกเท่านั้นนะวันนี้เราตรวจให้หมดแล้วมีใบตรวจใบเซอร์ให้ด้วยนะครับเครื่องเดิมนะไม่แกะไม่ไขทุกอย่างต้องเดิมหมดเลยนะ แก้มซ้ายแก้มขวาสันคมชัดเจนนะนี่เห็นไหมครับเดิมๆคันนี้บอกกันว่าราคานะครับ ราคาทุกคนอยากรู้แน่นอนนะครับ 429,000 นะครับออกใหม่ก็มีประมาณ 800,000 นะ 790,000 800,000 นะครับวันนี้มือ2สภาพป้ายแดงเลยนะรถมือเดียวประวัติศูนย์ตัดเต็มฟรีดาวน์ได้ครับผ่อนอยู่ที่งวดละนะครับ 7,500 นะครับ 7,500 เท่านั้นนะถ้าฟรีดาวน์ก็ประมาณ 7,900 นะครับรถเดิมสภาพสวยครับคันนี้เป็นรีโวตัวแคปนะครับตัวเตี้ยเกียร์กระปุกนะเอ้ยขออภัยเกียร์ออโต้ครับ 429,000 บาทครับ ขายเงินสดและเงินผ่อนนะรถอยู่ที่เสรีไทย 68 ทักมาหาโทรหาไปได้เลยก่อนเข้ามาดูนะครับบอกติดต่อคุณเป้ไว้นะเป้วิศวะนะครับก็ จัดรถสวยนะครับสายตรงกระบะตัวจริงเลยนะคันนี้รถเดิมเครื่องเดิมไม่มีแต่งนะครับเดิมๆแท้ๆใช้งานยาวๆนะครับ คันนี้ของเหลวนี่ดูเลยครับนี่เปลี่ยนให้หมดนะ ของเหลวเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนนะครับน้ำมัน power ทุกอย่างกรองทุกอย่างดูให้หมดเลย เอาง่ายเริ่มนับหนึ่งจากเป้ไปเลยนะครับดูเลยนี่แผ่นเพจอยู่ครบนะ แผ่นเพจนะครับโมเดลเลขเครื่องเลขเฟรมทุกอย่างครบนะ ปี 21 เดือนตุลานะครับรถปลายปีด้วยนะจากหน่วยงานซูมิโตโม่รถมือเดียวเห็นไหมครับลำดับเล่มมือเดียวนะภาษีพรบไม่มีขาดแล้วดูครับสภาพรถสวยรถเดิมคันลงคันหน้าไม่มีชนนะ หากระบะสักคันนะครับคันนี้บอกเลยครบจบนะกระบะทำมาหากินนะครับใช้งานในกิจการก็ได้นะครับส่วนตัวก็ได้ครบจบเลยนะฝากระโปรงต่างครับซีลเดิมเป็นโอเปนอาร์สปอตเดิมหมดเลยเห็นไหมเนี่ยเดิม คัดรถสวยมาให้ครับลูกค้ามาซื้อเป้ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยว่ารถไม่สวยนะครับตรงปกแน่นอนนะครับในคลิปเป็นยังไงของจริงเป็นอย่างนั้นนะครับผมบอกนะถ้าไม่สวยไม่ต้องรับรถนะครับมาแม็กครับเดิมแท้ขอบ16ยางอลอยแม็กอลอยยางจะเป็นตัวยางของ Bridgestone ปี25ครับ ยางเปลี่ยนให้แล้ว4เส้นเลยนะล้อหน้าดิสเบรกตัวนี้นะยางใหม่4เส้นนะลูกค้า save ค่ายางไปแล้วนะครับเป็นหมื่นนะยางก็เป็นหมื่นแล้วนะครับสันคมชัดเจนนี่เดิมนะครับซุ้มลงซุ้มล้อเดิมหมดเลยเห็นไหม สภาพเดิมนะครับกระจกมองข้างครับตัวนี้มีไฟเลี้ยวตัวพร้อมนะกระจกหน้า ก็บอกเลยไม่แตกไม่ร้าวภาษีพรบหมดทีก็ปี69ปลายปีนะเนี่ยครับ ส่วนด้านในนะครับเปิดดูเลยดิทุกจุดนะ เปิดดูทุกจุดครับแคปเปิดได้ด้านหลังนั่งได้ 2-3 คนนะหัวนงหัวน็อตโครงสร้างเดิมครับ หัวน็อตเดิมโครงสร้างเดิมเห็นไหมครับไม่มีขยับนะนี่หัวนงหัวน็อตเดิมทั้งหมดสปอตเป็นอาร์คเดิมนะ ถ้ามาหากระบะแคปเตี้ยเกียร์กระปุกหรือเกียร์ออโต้มาหาเป้เลยนะครับคุณได้รถสวยรถเดิมแน่นอนดอกเบี้ยดีแล้วก็ที่สำคัญจัดฟรีดาวน์ได้นะครับ จัดฟรีดาวน์ได้เลยนะและตัวเช็คให้หมดทุกจุดแบบนี้เห็นไหมครับโครงสร้างเป็นอาร์คสปอตนี่เดิมๆนะโครงสร้างเดิมทั้งหมด เห็นไหมครับสปอตเดิมนี่แบบนี้ รถนะถ้าตรวจไม่ผ่านนะขายไม่ได้ครับรถไม่มีใบตรวจทุกคัน นะครับเนี่ยน็อตไม่มีขยับรถไม่มีชนนะคอนโซลด้านในนะครับสีดำแอร์แบ็กซ้ายขวาครบ แล้วจะมีปุ่มแอร์แบ็กอยู่ตรงนี้นะ อำนาจเอกสารคู่มือทุกอย่างมีครบหมดเลยนะมีครบหมดนะ กล่องนะครับตรงนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บความเย็นแล้วก็มีครบเช่นกันนะสภาพสวยเบาะหนาๆตึงๆเรียบตึงแบบนี้นะครับรถเดิมเบาะเดิมนะและเป็นเกียร์ออโต้6 speed ด้วยครับ ขับโคตรง่ายโคตรน่าใช้หายากในตลาดมีน้อยนะกระบะแคปเกียร์ออโต้เนี่ยหายากมากนะครับ จะสูงจะเตี้ยนะรถมีน้อยมากนะครับถ้าเกียร์กระปุกจะมีเยอะกว่าและดูนะนี่ปิดให้ดูนะครับประตูปิดปกตินะปิดปกติเลยสปอตเป็นนะโครงสร้าง นะนี่เห็นไหมเดิมนะครับ ซื้อสดซื้อผ่อนโทรมาได้เลยนะราคา 429,000 นะครับสปอตเป็นอาร์คโครงสร้างเดิมทั้งหมดครับ สีเดิมๆนะกระบะดีเซลแม็กไลเนอร์ครับตัวนี้ก็เรียกว่าใส่มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับด้านหลังเนี่ยมีกันชนให้พร้อมนะใส่กันชนให้พร้อมเลยนะครับไฟทงไฟท้ายตัวนี้หลอดไส้ฮาโลเจนนะครับ สภาพเดิมๆสีสันสวยเดิมเงางามนะนี่ครับ รถเดิมนะออปชั่นให้มานะครับผมบอกเลยนะออปชั่นให้มาครบแล้วนะบรรทุกได้เป็นตันครับ ช่วงล่างเดิมนะบรรทุกได้เป็นตันเดิมๆแบบนี้สภาพกิ๊บๆนะยางอะไรยังใหม่กิ๊บเลยใครหาอยู่นะแล้วก็ดูนะครับเลขคัสซีเลขเฟรมทุกอย่างตรงกันหมดอยู่ใต้ซุ้มล้อตรงนี้ครับ นี่ครับเลขเฟรมเลขเครื่องทุกอย่างตรงครบนะ7147ครับ ล้อหลังดัมเบรกนะ แล้วก็ตัวยางของ Bridgestone ปี25นะครับยางใหม่ๆสภาพที่สวยกระจกมองหลังนะครับระบบไล่ฟ้าไล่หมอกมีครบนะนี่มีครบเลยสปอร์ตแม่น้าโครงสร้างดูเลยครับกระดองหัวท้ายนี่เดิมนะ เดิมนะโครงราคาเดิมนะครับอันนี้แข่งกันนู่นน่ะกระเว้ากระเว้าอยู่แข่งกระเว้าเลยร้องแข่งอยู่นั่นแหละ อ่ะ กำลังถ่ายคลิปเลยนะครับเนี่ยบรรยากาศธรรมชาตินะอยู่ใกล้ๆป่าใกล้เขามีนบุรีนะครับมาได้เลยนะ ประตูดูเลยครับหัวนงหัวน็อตนี่เดิมนะครับหัวน็อตเดิมไม่ขยับนะครับไม่มีชนแน่นอนนะ ลูกค้าทำอาชีพเกษตรกรนะครับพนักงานบริษัทข้าราชการออกได้หมดนะออกได้หมดเลยนะครับลืมให้ดูตัวถังตัวเบาะนะ ทำนาสัก20 ไร่ออกได้นะครับ ทำยานายางก็ได้กรีดยางก็ได้ นะครับออกได้หมดนะไปที่ตัวเองก็ได้นะครับหรือเจ้าของธุรกิจพนักงานบริษัทยังออกง่ายเลย นะ เห็นไหมนี่ตัวถังทุกอย่างเดิมหมดเลยเห็นไหมครับประแจแม่แรงอยู่ครบ นะ สีเดิมสภาพเดิมนะครับสีเดิมสภาพเดิมนะ ใครหาอยู่ก็บอกเลยว่าซื้อได้คันนี้ห้ามพลาดนะครับ ทุกคนคงอยากจะรู้แล้วเสียงเครื่องเป็นยังไงเครื่องดีหรือเปล่านะครับโมคุยมาขนาดนี้โมขนาดนี้แล้วนะ นี่ครับเชื่องเดียวติด และไมล์น้อยมากนะผมบอกเลยไมล์น้อยนะครับ รถปี21นะหัวนงหัวน็อตเป็นอาร์คทุกอย่างเดิมนะครับคอนโซลสีดำสภาพเดียกระจกไฟฟ้า อ่ะมาดูสิ ไมล์ผมบอกเลยว่าคุ้มๆไมล์ 90,000 เองนะครับหายากนะ ได้ไมล์ 90,000 โลนะครับ ไมล์ 90,000 ดูรอบเครื่องปกติไม่มีสวิงเลยลองเหยียบดู เครื่องแน่นๆนะครับไมล์ 93,500 นะครับ จอแท้จอเดิมทัชสกรีนได้นะครับเครื่องเสียง นี่เครื่องเสียงฟังเลยครับ โอ้ยเครื่องเสียงก็คือดีเลยแล้วก็ รองรับ Apple CarPlay Android CarPlay ครบนะครับ warranty ศูนย์1 ปีให้ด้วยแถมไปอีกนะอีก1 ปีครับเครื่องเกียร์ไปแถมให้นะครับแอร์อนาล็อกนะครับปรับได้นะ ซ้ายขวามีช่องเสียบควันบุหรี่ครบเกียร์ออโต้6 speed หัวเกียร์ยังใหม่กริบเลยนี่หนังอย่างเงี้ยจับด้านๆแสดงว่ารถมันใช้งานน้อยนะครับ ซื้อได้เดิมๆไม่มีน้ำท่วมนะครับ มีโหมดให้ด้วยนะ3โหมดเลยนะครับนี่มีให้ครบเลยนะ3โหมดแล้วก็มีโหมดเกียร์กระปุกให้ด้วยนี่ตกมาเป็นเกียร์กระปุกตกขึ้นไปก็เป็นเกียร์ออโต้เหมือนเดิมนะครับคุ้มนะ กล้องหน้าแถมให้นี่กล้องหน้าแถมให้ คันนี้ครับสรุปออกไปนะราคา 429,000 Revo 2.4 ตัว NT ปี21นะไมล์ 90,000 นะครับไมล์ 90,000 นะเป้มีหลายหลายคันนะมี5คันที่ซื้อใหม่มีปีใหม่ปีเก่านะครับถ้าหากกระบะแคปออโต้ทักมาโทรมาเลย add ไลน์มาได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจทุกจังหวัดทุกอาชีพออกได้นะครับออกได้ทุกอาชีพทุกจังหวัดนะผมย้ำอย่างนี้เลยนะ ก็สนใจออกรถนะครับไม่ยากออกง่ายๆนะครับแค่โทรมาหาเป้เดี๋ยวเป้จัดการให้นะครับเอกสารไม่ยุ่งยาก นะไม่ยุ่งยาก รถเดิมเกียร์ดีสภาพดีมี warranty หลังการขายให้นะครับ warranty ซ่อมศูนย์1 ปี 2,000 โลแถมให้ด้วยนะครับคุ้มๆนะทุกจังหวัดทุกอาชีพซื้อได้นะครับอยู่เหนืออยู่ใต้อยู่ออกอยู่ตกซื้อได้หมดนะครับแล้วก็บอกเลยว่ามีบริการรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านนะตัดได้นะครับใครสนใจติดต่อมานะเบอร์เป้ด้านล่างขวามือ 0947894848 ครับ ฝากไว้ด้วยกระบะแคปเตี้ยเกียร์ออโต้ครับ